วันนี้นะครับพี่จะมารีวิวอินเทอร์เน็ตของ Dtac นะครับที่พี่เพิ่งสมัครไปเมื่อ 2 เดือนที่แล้วนะครับเป็น 10 เน็ต 10 เมกะบิต per second นะครับหรือว่า 10 mbps นะครับซึ่งพี่เป็นลูกค้ารายเก่านะ เป็นลูกค้ามาประมาณ 10 กว่าปีแล้วล่ะนะฮะแล้วก็ อยากจะหาโปรโมชั่นเน็ตดีๆนะครับมาใช้ก็คือเน็ตแบบว่าไม่เกิน 200 บาทแถมไม่ลดสปีดด้วยนะครับซึ่งพี่ก็สามารถทำการสมัครได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจ ข้อมูลตรงนี้นะครับหรือว่าอยากจะสมัครเน็ตแบบนี้บ้างมีวิธีการทำอย่างไรเดี๋ยววันนี้พี่จะพูดให้ฟังทั้งหมดเลยนะครับผมก็จะรีวิว ทั้งหมดเท่าที่พี่จะพูดให้ฟังได้นะครับถ้าเกิดใครสนใจข้อมูลก็เดี๋ยวรับชมรับฟังในคลิปได้เลยนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับน้องๆพี่จะเช็คให้น้องๆดูนะครับว่าพี่ใช้อินเทอร์เน็ตตัวนี้จริงๆนะครับดอกจัน101ดอกจัน1สี่เหลี่ยมนะครับของ Dtac นะครับเป็นการเช็คอินเทอร์เน็ตนะครับ คือพี่จะทำให้ดูก่อนว่าพี่ใช้งานจริงๆนะครับแล้วจะพูดแบบทุกอย่างนะครับไม่มีการอวยทั้งสิ้นนะครับคือความจริงเลยนะเอาความเป็นจริงที่พี่เจอเลยนะครับซึ่งทุกคนก็ถามว่ามีโอกาสเจอเหมือนกันไหมทุกคนอาจจะเจอไม่เหมือนกันนะครับทุกคนแล้วแต่บางคนนะครับแต่พี่เจอมาในลักษณะนี้นะครับทุกคนนี่นะโอเคครับโปรโมชั่นเน็ตเขาแล้วดูซิ คุณมีโปรโมชั่นเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับก็คือไม่ลดความเร็วเนี่ย10 เมกะบิต per second นะครับ200 บาทต่อ30 วันก็คือ1เดือนเนี่ยจ่าย200 บาทนะครับทุกคนอันนี้คือรวม VAT แล้วด้วยนะฮะสามารถใช้ได้ถึงเรื่อยๆนี่นะข้อความนี้ทำให้ น้องๆทราบได้ว่าพี่ใช้งานจริงๆนะครับทุกคน ทีนี้ในส่วนของ ความแรงของอินเทอร์เน็ตนะน้องๆก็ดูเองนะครับนี่คือสัญญาณ H บวกนะครับปกติจะเป็น 4 นะมันจะขึ้น 4G นะครับคือตอนนี้มันเป็น H บวกนะครับคือ ต้องบอกว่าในพื้นที่ที่พี่อยู่ตรงนี้นะครับน้องๆมันเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างอับสัญญาณของ Dtac นะพี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเพราะอะไรนะครับ แล้วเดี๋ยวจะหาว่าพี่มาเนิร์ฟ Dtac หรือเปล่านะครับเดี๋ยวให้ดูจริงๆนะครับว่าพี่ใช้งานจริงๆนะครับแล้วพี่เป็นลูกค้าที่แบบ เก่ามากนี่นะครับ12 ปี 5 เดือน 14 วันนะครับน่าจะบอกได้ว่าพี่ใช้งานมานานแค่ไหนนะครับทุกคนแล้วก็ การใช้งานของพี่เนี่ยเปรียบเทียบระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับคือในเรื่องของสัญญาณตรงบ้านพี่เนี่ยมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับน้องๆเห็นไหมครับเมื่อกี้เป็น H บวกตอนนี้มา 4G แล้วคือมันมาแบบเป็นระลอกระลอกนะครับมันไม่ได้มาแบบไหลลื่นคือท่านในการดูหนังนะ ในการดูหนังเนี่ย ถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับน้องๆพี่ดูได้อย่าง smooth มากเพราะว่าเวลาดูหนังเนี่ยมันไม่ต้องการแบบว่าเสถียรก็ได้นะครับคือมันจะเด้งมาปึ้งมันดาวน์โหลดไปไกลใช่ไหม แล้วเน็ตมันหายไปช่วงหนึ่งก็ไม่มีผลอะไรครับแล้วก็มันมาอีกปึ้งหนึ่งก็โอเคครับไปต่อได้ดูได้อย่าง smooth และก็ดูได้อย่างเต็มที่ด้วยพอตัดภาพรวมมาที่การเล่นเกมนะครับเวลาพี่เล่นเกมเนี่ยคือมันต้องใช้ความไหลลื่นของสัญญาณอินเทอร์เน็ตใช่ไหมครับมันจะหัวร้อนนิดๆนะมันจะหัวร้อนนิดๆเพราะว่าเวลาที่เล่นเกมปั๊บนะครับเน็ตหายไปปึ้ง เดินครับเดินหลุดออกหน้าจอไปเลยครับเหมือนกับว่าเรา hack map เลยครับเดินออกขอบจอไปนู่นเลยพอโผล่ไปทีปึ้งอ้าวโดนฆ่าตายไปแล้วนะครับก็เลยกลายเป็นว่าหัวร้อนนะในการเล่นเกมนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ทุกพื้นที่นะครับน้องๆอันนี้คือที่พี่พูดเนี่ยคือบริเวณตรงนี้นะตรงที่พี่รีวิวอยู่นะครับแต่ว่าเวลาพี่ เข้าไปในตัวเมืองหรือว่าเข้าไปทำธุระต่างๆนะครับในเขตที่เป็นชุมชนหรือว่าที่อื่นที่ไม่ใช่ตรงเนี้ย ปรากฏว่า มันสามารถใช้งานได้โคตรดีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการดูหนังแล้วก็เล่นเกมนะครับรวมไปถึงพี่ยังใช้เน็ตของ Dtac เนี่ยในการอัปโหลดคลิปด้วยนะครับน้องๆพี่ไม่ได้ใช้ Wi-Fi นะเพราะว่าในจุดที่พี่อยู่เนี่ยมันไม่มี Wi-Fi นะครับ ก็เลย กลายเป็นว่าในพื้นที่ที่ในตัวเมืองนะครับหรือว่าพื้นที่ที่สามารถรับสัญญาณได้อย่างดีเนี่ยนะครับ Dtac ค่อนข้างที่จะแบบโอ้โหประสิทธิภาพเต็มมากนะครับเขาปล่อยมาแบบไม่กักกันเลยทีเดียวนะครับ 10 mbps นี่ถามว่าในการใช้งานเน็ตไม่ลดสปีดนี่คืออยู่ในระดับดีเลยนะครับ คือจะมีสูงกว่านั้นก็คือ 20 mbps หรือว่าอะไรขึ้นไปเนี่ยคือราคาก็จะแพงนะครับแต่ว่าในราคา 200 บาทกับเน็ต 10 mbps แบบไม่ลดสปีดเนี่ยถือว่าเป็นเน็ตที่คุ้มค่าแล้วก็เหมาะสมกับราคาที่สุดนะครับเราใช้งานเราเป็นซิมเก่าแต่ว่าเราสามารถที่จะใช้งานเหมือนกับซิมเปิดใหม่เลยเหมือนกับว่าซิมที่เป็นโปรโมชั่นเลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถือว่าคุ้มสุดๆไปเลยนะครับน้องๆเดี๋ยวต่อมาครับพี่จะทำการทดสอบสปีดเน็ตให้น้องๆดูนะครับว่ามันใช้งานจริงๆแล้วเนี่ยสปีดเน็ตวิ่งเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจะทำการทดสอบสปีดเน็ตสัก2ครั้งนะ มันจะได้เห็นภาพชัดเจนที่สุดเอาแล้วให้ Google อยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับพี่หาแอปพลิเคชันไม่เจอฮะ โอเคตรงนี้ฮะ ทดสอบ ความเร็วเน็ตนะครับ พี่ใช้ตัวนี้แล้วกันนะ คือ มันจะได้เต็มความเร็วไหมเดี๋ยวน้องๆมาดูกันนะครับเพราะว่าอันนี้คือพี่ไม่ได้ make sense เลยนะพี่ลงแบบดิบๆเลยนะครับพี่จะไม่ตัดต่อเลยนะอันนี้คือเป็นข้อมูลจริงๆนะครับแล้วเดี๋ยวตอนท้ายจะบอกให้ฟังว่าวิธีการสมัครเนี่ยเราทำยังไงได้บ้างนะครับ ความเร็วคิดว่าน่าจะไม่เกิน4นะตรงเนี้ยน่าจะไม่เกิน4ไหม เพราะว่า มันไม่ค่อยมีสัญญาณนะครับทุกคน ซึ่งโปรโมชั่นหลักของเราจริงๆคือ10นะ10 mbps นะตรงนี้ได้แค่ครึ่งเดียวนะครับคือ 5.1 mbps เดี๋ยวลองอีกทีครับให้โอกาสอีกหนึ่งทีนะ ในส่วนของ 10 mbps เนี่ยจริงๆแล้วถ้าในจุดที่มีสัญญาณดีๆเนี่ยนะครับทุกคนเราควรจะเล่นเกมได้ไหลลื่นมากนะครับเพราะว่ามันมีความแรงระดับที่เราสามารถ stream เกมได้เลยนะครับ เราสามารถ stream เกมได้เลยนะ 10 mbps เนี่ยแต่ว่า มันจะมีปัญหาตรงที่สัญญาณมันไม่ค่อยเสถียรนะครับหมายถึงตรงที่ของผมอยู่นะของเพื่อนๆเป็นยังไงก็อย่าลืมเล่าสู่กันฟังได้นะครับทุกคนสามารถแชร์ประสบการณ์ความรู้ได้นี่นะมา 3.4 คือมันสวิงมากต่างกันมากเลยนะครับทุกคนก็นี่คือการทดสอบให้ดูนะครับ มาในส่วนของวิธีการสมัครนะครับทุกคนต้องบอกตรงนี้ว่า ถ้าเพื่อนๆอยากได้ในระดับความเร็ว 10 mbps นะครับ แล้วก็เป็นอินเทอร์เน็ตที่ ไม่ลดสปีดด้วยนะฮะต่อเดือนคุ้มๆแบบนี้นะครับวิธีการสมัครมีแค่ทางเดียวคือให้น้องๆโทรไปหา call center ครับ ถูกต้องครับต้องโทรไปหา call center ครับเพราะว่าโปรโมชั่นนี้เราไม่สามารถกดสมัครเองได้แล้วก็เล่าปัญหาให้เขาฟังว่าเราเจออะไรบ้างนะครับเช่น สัญญาณอินเทอร์เน็ตเราไม่ดีเลยนะครับอยากได้อะไรที่มันดีกว่านี้มีโปรโมชั่นเน็ตที่ดีกว่านี้ไหม เพื่อที่จะเอามาชดเชยในส่วนที่เราเล่นและเราไม่ประทับใจนะครับทาง call center เขาจะแนะนำวิธีการให้นะครับน้องๆแล้วน้องๆก็ทำตามไปนะครับน้องๆจะได้อินเทอร์เน็ตแบบนี้เลยนะครับมาใช้งานนะครับทุกคนแล้วก็ข้อมูลส่วนอื่นๆนะครับน้องๆ ส่วนใหญ่ ใครที่ใช้งานนะครับเป็นซิมเก่า จะสามารถรับโปรตรงนี้ได้นะครับ อย่างของพี่เนี่ยก็เป็นซิมเก่าใช้มานานเป็นแบบโอ้10 กว่าปีนะครับ ยังสามารถรับสิทธิ์ตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าน้องๆเป็นซิมใหม่ถามว่าซิมใหม่มาขอได้ไหมถ้าซิมใหม่ไม่ต้องมาขอนะครับน้องๆมันมีโปรโมชั่นของซิมใหม่อยู่นะครับน้องสมัครได้เลยนะ ถ้าซิมไม่ถึง1ปีเนี่ยน้องสมัครได้เลยนะครับแต่ว่า ทุกครั้งที่น้องซื้อซิมใหม่น้องจะต้องทำการสมัครก่อน7วันนะครับน้องอยากได้โปรอะไรน้องซื้อซิมปั๊บน้องสมัครเลยครับภายใน7วันหลังจากวันที่8เป็นต้นไปน้องจะไม่สามารถใช้โปรโมชั่นของซิมใหม่ได้แล้วนะครับมันต้องเป็นซิมเปิดใหม่เท่านั้นนะไม่เกิน7วันนะครับอันนี้เอาไว้เป็น ข้อมูลประกอบการทำอะไรสักอย่างหนึ่งในซิมของน้องนะครับแต่ถ้าเป็นซิมเก่านะครับ1ปีขึ้นไปเนี่ยวิธีการที่พี่พูดเมื่อสักครู่นี้นะครับน้องสามารถใช้งานได้อย่างเช่นของพี่เนี่ยนะครับก็ไปบอกกับทาง dtac ว่า ในจุดที่พี่อยู่เนี่ยเน็ตไม่ค่อยเสถียรเลยครับเล่นแล้วแบบมันกระตุกมันอะไรเงี้ยอยากจะเพิ่มความเร็วเน็ตเนี่ยได้ไหมนะครับเขาก็ดำเนินการให้ข้อมูลมาแล้วพี่ก็ ติดต่อเขาคุยไปคุยมาก็สามารถที่จะหาจุดลงตัวและเราก็สามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตตรงนี้ได้นะครับผมโอเคนะก็วันนี้ครับข้อมูลตรงนี้ถ้าเกิดว่าน้องๆเนี่ยเห็นว่ามันมีประโยชน์นะครับน้องๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับพี่ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดแชร์นะฮะให้เพื่อนๆได้ทราบกันด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับกับมีฟองแชนแนลครับจะเป็นคลิปอะไรนั้นก็อย่าลืมนะครับกดติดตามไว้นะบ๊ายบายสวัสดีครับ